สวัสดีครับ วันนี้ เราจะพามาที่ ตลาดปลานะครับโอซาก้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป สำรวจว่าตลาดนี้จะมีอะไรน่ากินบ้างนะครับ ส่วนมากจะเป็นอาหารทะเลนะครับที่นี่ แล้วก็เป็นปลาสดๆนะครับ ไปเดี๋ยวไปกันนะครับ โอ้โห โอ้โห น่ากินจัง โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้อันนี้มีย่างให้กินที่ร้านเลยนะครับ อันนี้ห้าพันเยน คูณ ศูนย์จุดสองสี่ เข้าไปนะครับ นั่งกินในร้านได้ด้วย โอ้น่ากินมาก กินมาก น่ากินมาก ฝั่งนี้ก็เป็นอูนินะครับ อูนิ อูนิ อันนี้ย่างกันสดๆเลยนะ ฝั่งนี้เป็นอาหาร อะไรนะ ข้าวแกงของญี่ปุ่นนะครับ โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มาก โอ้ โห โอ้ ตัวใหญ่มาก
นี่มิ้นโกเบบีฟเนี่ย สามพันเยนต่อไม้เอาเปล่า
มีโกเบด้วย โอ้ น่ากินมากครับ มีทั้งเนื้อทั้งซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ข้าวปั้น อาหารหลากหลายครับ ตลาดนี้ ย่างสดๆเลยนะครับ โอ้ใครสนใจนะครับ ต้องมานะครับ ตลาดปลาของ โอซาก้านะครับ แถวแถวโรงแรมนะครับ ที่เราพัก ร้านเดียวกันนะตรงนี้ ฝั่งนี้เป็นซาชิมิ อันนี้ที่มาของหอยอูนินะครับ ไข่หอยเม่นนะครับ กุ้งมังกร อะไรเนี่ย อืม โอ้น่ากินจัง มีแต่ร้านน่ากินนะครับที่นี่ ตลาด โอ้เดินไปไกลมาก โอ้โห อันนี้หอยนางรม โอ้โห ใหญ่มาก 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 อืม อันนี้ปลาไหลนะครับ โอ้ฝั่งนี้เป็นเนื้อนะครับ น่ากินจัง โอเคเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ฝั่งนี้เป็น อาหารหลากหลายนะครับ ปลาหมึก กุ้งยักษ์นะครับกุ้งทะเลยักษ์ หอยก็มีนะครับ เปรียบง่ายๆก็เหมือนตลาดสดที่ประเทศเรานะครับ เหมือนตลาดสดเลย โอเคเดี๋ยวมาดูร้านนี้กัน จะเป็นหอยเชลล์นะครับย่างสดๆแล้วก็นั่งกินตรงนี้เลยนะครับ โอ้ โอ้ร้านนี้คือแล่สดๆเลยนะครับ แล้วก็นั่งกินตรงนี้เลย <laughs> ร้านนี้แล่สดๆเลยนะครับ เป็นร้านเล็กๆครับ อาหารก็ประมาณนี้ ราคาไม่แพงด้วยนะ หกร้อยเจ็ดร้อยเยน ร้านนี้แบบ บ้านๆเลย ตรงนี้นะครับ เบอร์โทรอยู่ข้างบนนะครับ คนเยอะมากครับมีแต่นักท่องเที่ยว จากต่างประเทศนะครับฝรั่งก็เยอะ อืม โอ้โห ซูชิคำใหญ่มากนะครับ ต้นตำรับของ ซูชินะครับ ต้องคำใหญ่นะครับ ไม่ใช่คำเล็กๆเหมือนอยู่ไทยนะครับ กินห้าคำคืออิ่มเลยนะครับ ฝั่งนี้ น่ากินจังซูชิ โอเค อีกนิดเดียว ถึงปลาตรงนู้นก็สุดละ ไม่ไปต่อละ เดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า อะไรอีก อะไรอีกไหม โอเค โอเค thank you ก่อนทานเขาก็มาแจ้งราคานะครับว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย เยนนะครับ โอเค ตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับ หอยนางรมตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ ไข่หอยเม่นอูนินะครับ แล้วก็ อันนี้โฮตาเตะหรือเปล่า หอยเชลล์ น่ากินมาก สดสดสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวรอ เหลืออะไร
ปู
เหลือปู เหลือปูยักษ์นะครับ โอเค รอปูยักษ์ก่อน อันนี้ปลาหมึกของเรานะครับ เหมือนเขาจะมาย่างแล้ว มาทอดใส่กระทะอีกนะครับ เดี๋ยวมารอชิมว่าจะ อร่อยมากแค่ไหน สูตรของญี่ปุ่นนะครับ โอเค ตอนนี้ปูมาแล้ว
สองพันสองร้อยห้าสิบ
สองพันสองร้อยห้าสิบนะครับ
เอาไหมเนี่ย
แพงอยู่นะ
ใส่ไหมใส่ไหม
ไม่แพงหรอก
ใส่
ไม่รู้
เอาอีกไหม
<laughs> เดี๋ยวกินก่อน โอเค ปลาหมึกมาแล้ว เอาวางเลยครับ
ไหนกุ้งครับ
กุ้งเข้ามา กุ้งยักษ์ แกะยังไงเนี่ย โอ้ กินให้หมดนะ กินให้หมด อิ่มแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พามาชมตลาดสด ของ ย่านย่านหนึ่งของโอซาก้านะครับ ระบุจุดไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนตอนนี้อ่านไม่ออกนะครับ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอาหารซีฟู้ด วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปที่ไหน อีกในโอซาก้าเดี๋ยว โปรดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย